และมาดูคนนี้ครับ
อ่า อดีตแชมป์โลกสองสมัยครับ
ครับฟรานเชสโกบันญาญ่า บันญาญ่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ลงซ้อมค่อนข้างน้อย ลงขี่รถแข่งไม่เยอะมากจำนวนรอบนะครับแต่ว่า
อืม อ่าฮะ
ก็เวลาถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะอยู่ประมาณอันดับสามเนาะ
ใช่ครับอยู่อันดับสามครับผม
เปโก้ นะครับลายนี้นะครับเป็นลายที่ เคซี่โซเนอร์เคยเคยใช้มาก่อนในตอนนั้นนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ตัวนี้เป็นรถแข่ง จี พี ยี่สิบห้า
อ่าฮะ
เปโก้บอกว่ามันมันดีกว่าเดิม
อืม
ดีกว่าตัว จี พี ยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ให้ feedback ให้ comment ที่ตรงกันกับมาร์คมาเกสที่เพิ่งมาใหม่
อืม
ถึงแม้ว่าทั้งทั้งคู่เนี่ยจะมีสไตล์การขี่ที่แตกต่างกันก็ตามนะครับนั่นหมายความว่าดูคาติเองก็น่าจะมีสัญญาณบวก
อ่าฮะ อืม
สัญญาณบวกในที่นี้คือสมมุตินักแข่งพี่หน่งเราคุณผู้ชมต้องเข้าใจอย่างนี้นะฮะว่าในเมื่อหนึ่งทีมเนี่ยมีนักแข่งที่เป็นสไตล์การขี่แตกต่างกันใช่ไหมครับ
ครับผม
เขาไม่มีทางที่จะชอบรถแข่งสเปคเดียวกัน
อืม
นึกออกไหมฮะ
อ่าฮะ
ดังนั้น รถแข่งที่ออกแบบมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาใจคนใดคนหนึ่งได้
อืม
นอกเสียจากว่า เข้าทางคนนี้แล้วรถคันนี้ไปได้ถึงประสิทธิภาพสูงที่สุด
ครับผม
แล้วนักแข่งอีกคนนึงก็จำเป็นจะต้องปรับตัวเข้าไปหา
อืม
ดังนั้นเดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่าจีจี้ดาลินยาและทีมงานวิศวกรของดูคาติจะ เลือก Data Log เลือกข้อมูลหรือว่า feedback ที่ที่ได้มาจากมาร์คมาเกสหรือ เลือกข้อมูลจากเปโก้มาเดย่ามากกว่ากัน
โอ้ เรียกได้ว่า
อ่า
เดือดกันตั้งแต่แบบการเลือกรถการเลือกการทำรถเลยทีเดียว
ใช่ใช่คือคือเอาจริงๆอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจีจี้บอกว่า ทั้งเปโก้แล้วก็มาร์ค
อ่าฮะ
ให้ feedback เหมือนกัน
อ่า
มีปัญหาเหมือนกันเจอจุดเด่นเหมือนกันดังนั้นก็ไม่แน่นะครับว่ารถสเปคเดียวกันนักแข่งทั้งคู่ต่างก็ชอบ
อืม อ่าฮะ
อ่าสมมุติถ้าเป็นอย่างนี้นี่คือทีมอื่นเตรียมตัวพังทลายได้เลย
เออ
นะครับแน่นอนก็นี่คือ feedback ของมาร์คนะครับแต่มาร์คก็
ครับผม
สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเวลาที่มาร์คเขาให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่า วันที่เขาลงทดสอบเนี่ยย้ายมาอยู่ดูคาตินะครับย้ายกับที่อยู่ทีมงานครั้งแรกเนี่ยเขา โปรแกรมการทำงานมันเปลี่ยน
อืม
มันยุ่งมากๆนะครับแล้วก็ไม่มีไม่มีเวลาให้วอกแวกเลยนะครับลงไปขี่ตามโปรแกรมทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่าฮะ
คำหนึ่งเขาพูดน่าสนใจนะเป็นวิถีแบบมืออาชีพแห่งความสำเร็จจริงๆในวันแห่งการทดสอบโปรแกรมทดสอบเนี่ย
ครับผม
ชีวิตของนักแข่ง จะขึ้นอยู่จะอยู่ภายใต้กำมือของวิศวกร
อ่าฮะ
วิศวกรให้คุณไปทำอะไรคุณต้องออกไปทำอ่ะบอกเอ้ยมาร์กออกไปขี่ตรงเนี้ยลองเบรกเยอะๆลองเดินคันเร่งเยอะๆลองอะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณต้องออกไปทำตามเขาให้หมด
อ่า อืม ครับผม
นั่นนั่นคือวิถีของมืออาชีพจริงๆนะ
ใช่ เพราะว่าก็คือก็เหมือนพี่เก่าเคยพูดครับไป
เออ
การ test เนี่ยก็คือจะต้องหาจุดอ่อนจุดด้อยให้ได้มากที่สุด
ใช่ ถูกต้อง
เพื่อที่จะไปปรับปรุงซึ่งก็อย่างที่มาร์คบอกครับวิศวกรสั่งทำอะไรก็ต้องทำ
อืม
เบรกลึกเบรกสั้นจะต้องเข้าโค้งยังไงอะไรยังไงต้องทำให้ได้ให้หมดทุกอย่าง
ใช่ครับ แล้วก็คนที่อยู่ด้วยกันณตอนนี้นะครับ ทั้งเปโก้บันญาญ่าแล้วก็มาร์คมาเกสเนี่ย
อ่าฮะ
เป็นคนที่จีจี้เดลย่าเลือกแล้วก็ชอบมาก
อืม
จีจี้เคยเคยพูดไว้เสมอนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่เขาชื่นชอบในตัวเปโก้คือให้รถสเปคไหนออกไปขี่เปโก้ขี่ได้เร็วหมดเลย
ครับผม
ไม่รู้ว่าปรับตัวได้ยังไงนะครับหมายถึงว่าปรับนิดปรับหน่อยปรับนู่นปรับนี่เนี่ยเปโก้ก็ออกไปทำความเร็วได้ได้ดีมาก
อ่าฮะ
นั่นคือสิ่งที่เป็นจุดเด่นของเปโก้ก็ไม่แน่นะสองคนนี้มาร์กอาจจะสู้เปโก้ไม่ได้ก็ได้ในการแข่งขันจริง
ครับผม อืม อ่าฮะ
เพราะว่าสิ่งสำคัญเลยนะครับคือเปโก้บันญาญ่าเนี่ยอยู่กับดูคติมานาน
อืม
แล้วก็จะรู้เคล็ดลับรู้ความลับที่จะพารถคันนี้ไปยังไงให้ถึง
อ่าฮะ
limit ให้ได้
ครับผม
ส่วนมาร์กเนี่ยพรสวรรค์ล้วนๆ
อืม